สวัสดีครับ ราคา Gold Spot ปรับตัวขึ้นมานะครับเมื่อวานนะครับช่วงเย็นประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นซึ่งเป็นผลมาจากค่าเงินยูโรนะครับปรับตัว rebound ขึ้นค่อนข้างรุนแรงพอสมควร อีกทั้งนะครับตัวน้ำมันดิบโลกนะครับก็ถีบตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 64 US dollar per barrel ปรับตัวดีขึ้นมาแต่ระดับนะครับ 67 ล่าสุดเช้านี้ 66.85 ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทองคำยังคงได้รับอานิสงส์จาก commodity ที่ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดิม และนะครับอีกทั้งในช่วงนี้ค่าเงินบาทที่ปรับตัวอ่อนนะครับเมื่อวานนะครับทำจุดสูงสุดไป 33.85 ส่งผลให้ทองไทยนะครับแตะระดับ 19,000 นะครับทะลุขึ้นไปก่อนจะอ่อนตัวกลับลงมาเช้านี้นะครับใครที่ติดอยู่ใครที่ถือซื้อไว้นะครับมีกำไรก็แบ่งกำไรออกได้บ้างนะครับยังคงแนะนำกลยุทธ์เดิมนะครับคือย่อตัวหรือราคาตรงนี้สามารถปรับซื้อเข้าไปได้ครับและมีกำไรก็ผ่องออกนะครับเพราะช่วงนี้นะครับราคาค่อนข้างจะไซด์เวย์เน้นเก็งกำไรในวันเช่นเดิม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ